วัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ ดวงรายเดือนของชาว ธนูนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้เนาะ มาดูกันนะคะว่าเดือนสิงหาคมนี้ ชาวธนูจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และไพ่จะแนะนำหรือเพิ่มเติมอะไรให้เรานะคะ มาดูกันค่ะ ธนูธนูนะคะ ไพ่สิบใบ มาดูเรื่องการงานกันดีกว่าค่ะ ชาวธนูนะ มาดู ในเดือนสิงหานี้นะคะ ชาวธนู เรื่องการงานจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย อืม อ่า ราศี ธนูนะ ในเดือนสิงหานี้ บางคนอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ เอ่อ ตัดสินใจที่จะ ออกจากงานนะคะ ออกจากงานเพื่อที่ จะเริ่ม เริ่มใหม่ กับงานที่ดีกว่านะคะ ดูแล้วไม่พ้นเรื่องการเงินนะคะ ไม่พ้นเรื่องการเงิน ถ้า มาขอเพิ่มห้าใบดีกว่า มาดูกัน ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ยนะคะ มาดูกัน โอเค ชาวธนูนะ ชาวธนู โอเค อยาก บางคนนะคะ อยากจะลาออก ก็คือ ง่ายๆคือ อยากจะ มีรายได้มากกว่านี้ อยากจะ หาเงินมากกว่านี้ เพราะว่าเงินที่ได้ตอนนี้มันไม่ตอบโจทย์อะค่ะ อืม ชาวธนูตอนนี้ เหมือนมีความรู้สึกว่าเราอยากจะซื้อบ้านซื้อรถ ซื้ออะไรเหมือนช่วงนี้อยากจะมีอะไรเป็นของตัวเองมากขึ้น ก็คือจะมีความรู้สึกว่าอยากใช้เงินอยากสร้างเนื้อสร้างตัว ก็เลยอาจจะตัดสินใจออกนะคะ เพื่อ ชีวิตที่ดีขึ้น เพื่ออนาคตที่ดีกว่า หลักๆก็คือเรื่องการเงินค่ะ เปลี่ยนเพื่อการเปลี่ยนเพราะว่าการเงินนะคะ อยู่ในช่วงของการตัดสินใจบางคน ช่วงนี้อยากได้บ้าน อยากได้รถ คืออยากมีอะไร ที่มันเป็นชิ้นชิ้น อ่า เป็นชิ้น เป็นอันที่มันเป็นชิ้นใหญ่อะค่ะ อืม แต่ว่าได้เริ่มนะคะ ได้เริ่ม แต่ว่าอาจจะเริ่มด้วยความรู้สึกว่า เหมือนอาจจะมีความเครียด มีความคิดเข้า เอ่อ มีความเครียดเข้ามาในการเริ่มต้นของเรานะ มันถึงเวลาดวงของเราต้องเปลี่ยนด้วยล่ะค่ะ ดูแล้ว ขอเพิ่มสามใบดีกว่า ไพ่การงานของเราค่อนข้างที่จะอันนี้อยู่ อืม บอกตามตรงก็คือถึงเราไม่ออกนะคะ ไม่ลาออกเองเราก็อาจจะโดนไล่ออกกระทันหัน ก็คืออาจจะโดนไล่ออก เหมือนอาจจะโดนบีบให้ออกหรือได้โดนไล่ออกได้ออกกระทันหันฟ้าผ่าเลย คือไม่อย่างอ่า ถ้าเราไม่ออกเองนะคะ เราก็จะได้มีเรื่อง ให้ออกอะค่ะ ก็คือมันถึงเวลาแล้วดวงเรามันเป็นแบบนั้น มันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนนะ แต่ว่าเปลี่ยนแล้วดีไหม คือดีนะ มันมีผลกับการเงินที่ดีขึ้น ช่วง เดือนสิงหาเป็น ช่วงที่เป็นเดือนที่ ชาวธนูค่อนข้างที่จะเครียดนะ ดูแล้วค่อนข้างที่จะเครียดเรื่องการงาน อาจจะมีปัญหาก่อนหน้านี้มาแล้วนะ คือที่ผ่านมาก็น่าจะมีปัญหามาอยู่แล้ว เรื่องการเงินเราอาจจะไม่ได้ตาม ตามที่ควรจะได้อะ ดูแล้วไพ่นะคะ มาดูสามใบเพิ่มเติมดีกว่า จริงๆไพ่มันก็ขึ้นอยู่แล้ว ถ้าใครเริ่มต้นน่ะดี แต่ว่ามันจะทำให้มันจะคิดเยอะ มันจะทุกข์เยอะนะคะ โอเค ยังไงก็คือดีค่ะ ไพ่เปลี่ยนแล้วดีนะ เปลี่ยนแล้วดี ดูไพ่แล้วชาวธนู อยากที่จะออกมาแล้วไม่ใช่ไปหางานประจำนะ ดูแล้วอยากจะทำค้าขายมากกว่านะคะ อยากจะเป็นนายตัวเองนะ ดูไพ่แล้วมีความอยากเป็นนายตัวเอง ออกมาเริ่มคือจริงๆดีนะ ไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่ว่ามันจะมีปัญหาให้เราเครียดเยอะ มันเหมือนเราต้องวางแผนเยอะอะค่ะ ก็เลยทำให้เราค่อนข้างที่จะเครียดไพ่ถึงออกมาเป็นเรื่องการเงิน แต่มันก็ไม่พ้นเรื่องปัญหาอยู่ในนั้น ก็คือเราอาจจะโดนเอาเปรียบเรื่องการเงินนะ ดูแล้ว หรือเราอยู่แล้วมันไม่โตอ่ะ เราไม่โตเลย เรารู้สึกเราพยายามแล้ว แต่ว่าการเงินมันก็ไม่ไปไหน เหมือนงานไม่เติบไม่โต ไม่ ไม่เห็นอนาคตของตัวเองนะคะ ยอมเดินออกมาดีกว่า แต่ว่าไพ่ขึ้นมาคือออกลาออกหรือออกมาดีกว่า เพราะว่าถ้าอยู่ไปนานๆยังไงเราจะต้องโดนแบบปลดออกอะค่ะ โดนไล่ออก โดนปลดออก ออกแบบตกงานแบบฟ้าผ่า ถ้าเราออกมาเองมันเริ่มเอง เตรียมตัว เขาเรียกว่ามันเริ่มเองมันก็จะ มันก็จะดีกว่า มันไม่เสียเวลาเราเราเยอะนะ มันเริ่มต้น เริ่มต้นดีนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่ว่ามันจะมีความทุกข์หลายอย่าง เพราะว่าเราจะออกมาเพื่อมาเป็นนายตัวเอง มันก็เลยมีปัญหาให้เราเครียดเยอะ คิดเยอะนะคะ เปิดไพ่ของชาวธนูค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงเรื่องการงานเนาะ เพราะว่าการงานไม่ค่อย ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะช่วงนี้ ในเดือนสิงหานะ อาจจะต้องจบเพื่อที่จะเริ่ม แล้วเริ่มแบบไม่ได้เป็นเริ่มในสิ่งเดิมๆของตัวเอง โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำ ออกมาเพื่อมาเป็นนายตัวเอง เพื่อมาค้าขายหรือทำอาชีพอิสระของตัวเองในตอนนี้ มันเป็นอะไรที่มันยาก มาดูเรื่องการเงินดีกว่าค่ะ เพราะว่าการงานไม่พ้นเรื่องการเงินอยู่แล้ว มันอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะคะ บวกกับตอนนี้คือชาวธนูเองมีรู้สึกว่าอยากสร้างเนื้อสร้างตัว อยากมีอะไรเป็นของตัวเอง เป็นชิ้นเป็นอันนะ เลยรู้สึกว่าไม่อยากเสียเวลาแล้วโอเค เรื่องการเงินมาเพิ่มห้าใบนะ การงานนี่คือมีอิทธิพลกับชาวธนูมากในเดือนสิงหานะ เรื่องการเงินคนที่ เดือนสิงหาทำค้าขายหรือเป็นนายตัวเองได้เปรียบนะคะ เดือนนี้จะได้เปรียบ อืม ถ้าเป็น พนักงานประจำก็อยู่ในช่วงของการ เหมือนปรับตัว แล้วคนที่ตัดสินใจไม่ได้เรื่องการงานยังไม่ออกยังคาราคาซังนี่คือยิ่งไปกันใหญ่เลย อ่า เรื่องการเงินจะมีผลกระทบหนัก หนักกว่าคนที่ตัดสินใจออกมามาเริ่มใหม่ ถ้ายังคาราคาซังอยู่ไม่ดีเลย เรื่องการเงินบอกตรงๆก็คือไม่ดี นะ เรื่องการเงินก็คือไม่ดี ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่าคนที่ทำเป็น อ่า นายตัวเองเป็นงานอิสระ อันนี้จะดีหน่อยก็คือลูกค้าเยอะ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะ เราเอาอยู่นะ จริงๆ คนที่ เป็นนายตัวเองหรือเจ้าของกิจการนะ เอาอยู่ จะดีกว่าคนที่ทำงานประจำ พูดแบบนี้ดีกว่า เนาะ ตอนนี้คือค่าใช้จ่ายนี่ผุดออกมาเหมือนดอกเห็ดเลยนะคะ ค่านู่นค่านี่ค่านั่น ยิ่งคนที่ออกมาแล้วเพื่อมันจะเริ่มต้นใหม่นี่ยิ่งเหนื่อยยิ่งยากเลยค่ะ ค่า อ่า อีลุงตุงนางเลยไม่รู้จะเริ่มอะไรก่อนนะคะ เรื่องการเงินเดือนนี้เอาจริงๆไม่ ไม่ถือว่าไม่ อันนี้ ถือว่าเหนื่อย ราย รายรับเดือนนี้ถือว่าเหนื่อยนะ แต่โดยรวมอ่ะ ก็ยังถือว่าถูไถไปได้ เพราะว่า ชาวธนูบางคน คนที่ค้าขายก็ยังมีเงินสำรองทุนอยู่นะ ดูใน ในไพ่แล้ว ยังมีเงินทุนเงินสำรองของตัวเองอยู่ในบางคนนะคะ อันนี้ก็สบายไป ขอไพ่สามใบ เพิ่มเติมให้นะคะ ชาวธนูนี่ค่อนข้างที่จะ อืม ค่าใช้จ่ายก็คือยังไม่พ้นที่จะว่า ค่าใช้จ่ายก็ยังไม่พ้น ที่จะเรียกว่าเหนื่อย เหนื่อยมาก บางคนอาจจะต้องไปยืมเงิน อาจจะต้องไปขอความช่วยเหลือหรือยืมเงินคนอื่นนะคะ อาจจะถึงขั้นนั้นเลย ในเดือนสิงหานี้นะ ในธนู ชาวธนูนะคะ เรื่องการงานก็ ไม่สู้ดีเท่าไหร่ การเงินก็ อ่า ค่าใช้จ่ายก็เยอะ แล้วรายได้ก็ สวนทางกับค่าใช้จ่ายนะ แต่ไม่เป็นห่วงสำหรับคนที่ มีเงินทุนสำรอง เพราะว่าชาวธนูบางคนก็มีเงินทุนของตัวเองอยู่แล้ว หมายถึงว่ามีเงินเก็บอยู่แล้ว อันนี้ดูแล้วน่าจะเป็นคนที่เป็นนายตัวเองซะเยอะนะ ที่ว่าค่าใช้อันนี้ สรุปก็คือ คนที่ทำมา ทำค้าขายเป็นนายตัวเองจะเจ็บน้อยกว่า ถึงเงินจะรู้สึกว่าหมุนค่าใช้จ่ายเยอะติ้วติ้วติ้วหมุนไม่ทันเลยก็ตาม แต่ก็จะ เจ็บเบากว่าคนที่ทำงานประจำนะ มีรายได้ประจำ จะเหนื่อยกว่า แล้วมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะคะ บางคนออกจากงานเพื่อที่จะไปเริ่ม เริ่มในที่นี้ดูแล้ว อยากจะมาทำอาชีพอิสระมากกว่าที่จะไปทำงานประจำ คือไม่ได้ ไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องทำงานประจำแล้ว บวกกับช่วงนี้มีความรู้สึกอยากสร้างเนื้อสร้างตัวอยากมีอะไรเป็นของตัวเองนะ มันก็เลยยิ่ง อ่า ปัญหายิ่งบานเลยนะคะ มาดูเรื่องความรักกันดีกว่า ชาวธนู เดือนสิงหาไหน อืม ยังไงเอ่ยขอ ห้าใบนะชาวโสด ชาวโสดนะคะ อืม ธนูเดือนนี้คือเรื่องความรัก ค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวเองเหมือนไม่ค่อยเปิดใจ เหมือนจะสร้าง สร้างกำแพงให้ตัวเองนะ ทั้งๆที่บางคนอาจจะมี ทั้งๆที่บางคนนะคะ ทั้งๆที่บางคนมีคนมาง้อ แต่เราก็เหมือนจะปิดกั้นปิดกั้นตัวเองอะค่ะ ไม่ ไม่เปิดใจง่ายๆเหมือนก่อนหน้านี้แล้ว เพราะว่าเพิ่งเจ็บปวดมา ดูแล้วเพิ่งเจ็บปวดมานะคะ เพิ่งเดินออกมาจากความเจ็บปวดได้ ยังอยู่ในช่วงของการรักษาฮีลใจตัวเองด้วยซ้ำ เดินออกมาจากความเจ็บปวด เดินออกมาจากความทุกข์ได้ก็ไม่ง่ายนะ ไม่ง่าย เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่เปิดใจนะคะ ไม่เปิดใจ บางคน ช้ำหนักมากนะคะ ดูในนี้แล้ว เพราะฉะนั้น คนที่เป็นแฟนเก่าหรือคนรักเก่า กลับมาง้อตัวเรา ก็จะไม่สนใจ เหมือนเราจะ ปิดกั้นตัวเองระมัดระวังไม่อยากกลับไปเจ็บอีกครั้งหนึ่งในเดือนนี้จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ จะเอาความเขาเรียกว่าจะเอาเวลาไปโฟกัสกับการงานว่าจะเอายังไงกับการงานให้มันดีขึ้น เพื่อที่จะไม่ไป เพื่อที่จะไม่ไปเสียใจหรือไม่เสียเวลากับความทุกข์ ความช้ำ จากการเลิกลาก่อนหน้านี้นะ มาดูท่านที่มีครอบครัวของชาวธนูกันดีกว่า โอ้ต่างจากคนที่มีครอบครัวช่วงนี้ของชาวธนูนะ ท่านที่เป็นครอบครัวแล้วช่วงนี้ถือว่า happy นะ ถือว่า happy อาจจะทำงานเยอะไปหน่อย อาจจะโฟกัสเรื่องหาเงิน ทำงาน อาจจะโฟกัสเรื่องหาเงิน เรื่องทำงาน มากไปหน่อยนะคะ แต่อย่างอื่นก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร มันเป็นเรื่องธรรมดาช่วงนี้ ชาวธนูค่อนข้างที่จะ มีปัญหาเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องการงานเนาะ อาจจะไปโฟกัสเรื่องนั้น แต่ความรัก ถือว่า happy ถือว่า happy นะคะ ถือว่า happy ช่วงนี้คนที่มีครอบครัว เราพึ่งใครไม่ได้ เราพึ่งคู่ได้ อาจจะไม่ใช่เรื่องเงินเสมอไป อาจจะเป็นเรื่องการปลอบใจให้กำลังใจ เพราะว่าช่วงนี้เรื่องการงาน การเงินของเรามันไม่ มันไม่ราบรื่นอะ เราต้องการกำลังใจ คนที่มีครอบครัวเนี่ย คู่สามารถให้กำลังใจเราได้ เป็นคนที่ เป็นกำลังใจของเราเลยอะ คู่ของเรานะคะ ในช่วงนี้เนาะ ต่างจากคนที่ เพิ่งจบความรักมา เพิ่งเดินออกมาจากความทุกข์ความช้ำนะ เรียกว่าเสียใจมากกว่าจะเดินออกมาไม่ง่ายเลย แต่ก็ยัง แต่คนเก่าเหมือนยังจะมา มาง้อ มายังมายังจะมาโออยู่นะคะ แต่ตัวเราค่อนข้างที่ เจ็บหนักนะคะ ความรักครั้งนี้ ดูแล้วน่าจะทั้งคนที่มีครอบครัวและคนที่เป็นแฟนนะ ถ้าจบตอนนี้คือเดินออกมาไม่ได้เลย อยู่ช่วงของการทำใจนะ ความรัก คนที่ถ้าเพิ่งจบมานี่ ปิดกั้นเลย ปิดกั้นเลย ไม่ ไม่ ไม่ได้ว่าให้โอกาสง่ายๆ เพราะว่าดูแล้วชาวพิจิกที่จบความรักมาคือเจ็บมาก โอเคนะคะ ให้กำลังใจเนาะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงชาว ชาวธนูที่ต้องการจะไปเริ่มอะไรใหม่ เริ่มใหม่ดีนะ ไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่ว่าเราอาจจะต้องจัดการกับความคิดเยอะ ความ กังวลของเรานะ อันนี้คือมันเป็นสิ่งที่ เป็นปัญหาใหญ่ของเราอะค่ะ เราไม่รู้ว่าเดี๋ยวถ้าเราไปทำอะไรเริ่มทำกิจการ เอ่อ ทำกิจการเป็นนายตัวเอง เราต้องเจออะไรมาบ้าง เราต้องรับมือกับอะไร อันนี้เป็นสิ่งปัญหาใหญ่ที่เราเครียด และเราจะต้อง เราต้องเผชิญนะคะ อ่า อยากให้ใจเย็นๆเนาะ เป็นกำลังใจให้ไปทีละก้าวนะคะ ใจเย็นๆนะ โอเคนะคะ ถ้าเราผ่านช่วงที่เราเริ่มต้น ช่วงที่เราเครียด ช่วงที่ อ่า เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ มันเป็นช่วงที่เราเหนื่อย เราเครียด เรากังวลไปหมด ถ้าเราผ่านจุดนั้นไปได้อะ ถือว่าดีนะคะ ช่วงนี้ใครออกมาเริ่ม ผ่านจุดความเครียดไปได้ถือว่าดี ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ